ทากินให้ไอ้หน้ากากให้แล้วนะ
อันนี้ที่นี่เรียกว่าที่ไหนนะพี่อ้อม
Koh Yang
ตอนนี้มาถึง Koh Yang แล้ว
อืมวันนี้ถึง
นั่นไงต้นยางอ่ะ
Koh Yang แล้ว วันนี้ขอเป็นอะไรนะ
คอนเซปต์อะไรคะเนี่ยวันนี้ชุด
นางแบบประจำทริปวันนี้เหรอ
ชุด คอนเซปต์อีคอนเซปต์
เหลือง ถูกกระแทงเหลืองไว้ก่อน
ถึงแล้ ว
น้ำใสมาก ใครอยากได้รูปรีบๆโดดลงไป ก่อนที่ฉันจะต้องเอากล้องไปเก็บแล้วโดดลงไปบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รูปยางก่อน
หนึ่งสอง
เนื่องจากว่าเมื่อวานดำแล้ว แตนกัดแขนเต็มเลย เห็นไหมไม่รู้
กลัวใช่ไหม
วันนี้เลยค่อนข้างกลัวนิดนึง
มันต้องขนลุกด้วยอ่ะ มันต้อง
เห็นบอก
กลัวทำไม
ขนลุกด้วย
ไม่รู้อะ
พลอยไม่เห็นต้องกลัว
เล่นน้ำไหม
เล่น
เล่นค่ะ นี่ลุงกัปตันของเรา
เรียกพี่เสียเรียกลุง
พี่พี่ใช่หน้าจะอ่อนหน่อย อ่ะลงกันเลย สวยอ่ะตรงเนี้ย สวยทุกที่อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
โทษตัวเนี้ย
วิปลา ปลาว่ายขึ้นมา
พร้อมแล้วก็ ไปเลยตู่ลงเลย
เฮ้ยตรงนี้ปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
เขาหายใจอยู่
มีขนมให้ปลากินแล้วปลามจะมาเยอะ
เอามีขนมปังไหมไม่ได้เอาขนมปังมา
ไม่ได้เอาขนมมาไม่ได้เอามา ขนมเราก็ไม่เอามาเหรอ เอาขนมเราลงไปก็ได้
ไดโซอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอเออไดโซะได้อยู่ โอ้ให้มันได้ไหมอ่ะ ให้มันเถอะ
เสียดายฮะ
ไม่ใช่ มันทำลาย
มันจะเสียเออระบบนิเวศมันใช่ไหม
นิเวศวิทยา
คนแรกของเราวันนี้ กรุ๊บกริบกรุ๊บกริบ
ลงไปเลย
กุ๊บกริบ
อ่ากูเปรตถ่ายรูป
กรุ๊บกริบลงไปแล้
เอาหน้ากากออกสิ
ว
อืม
ปลาต่อเต็มเลยกิฟ
หนึ่งสองสาม
คนต่อไปนะคะตุ๊ตรู
เจีย
กลัวไหม
อย่าไปกลัว
ปลาเต็มเลยอ่ะ
กิ๊บแค่ฉี่
ตรงนี้
เอ้ยกิฟสวยอ่ะปลามาตอดแกเต็มเลยอ่ะ
เปล่าปลาวิ่งไปหา ปลาวิ่งไปหากิ๊บใหญ่
ให้มันตึงๆก่อน พัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ตู่รอก่อน ยากไงถ้าที่ใส่กินแล้วมัน มัน ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดา
มามา
ถ่ายวิดีโอ
หนึ่งโต หนึ่งสองสาม
อ่ะพี่พัดลงแล้วพี่พัด
เออ
แปดมาก
เฮ้ยพัดเดี๋ยวก่อนก่อน
ปลาเยอะมาก
ลงให้มันเบาๆหน่อยได้ไหม ปลาหนีก็เพราะมึงนี่แหละ
มามา
อ่ะ
สวยอะตรงเนี้ยสวยกว่าเมื่อวานนี้อีกเนาะ
หนึ่งสองสาม อ่าพุ่งลงไป
พลอยเอากล้องมือถือมาถ่ายให้หน่อย
เออ
เดี๋ยวจะอัพ
ใส่หน้ากาก เดี๋ยวตู่ก็มาถ่ายรูปจากกล้องพี่ไงเอามือถือมาถ่ายจากกล้องแล้วอัพไปซะ
ไอ้ โอ้ยปลาเหมือนรู้เลยว่าจะเอาอะไรมาให้กินป่ะเนี่ยปลาเต็มเลย
ลงไปแล้วพี่ฟู
หนึ่งสองสาม
อันนี้อ้อมลงไปไหม
ไอ้พลอย
ไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวพลอยลงไปก่อนละ
อาสุภาพชายหมูให้เมื่อไอ้พวกเราหน่อย
เอาลงไปเออไปได้ไปรวมดิ
แล้ว